ในขี้อะไรนะ
<laughs> ไปแล้ว
ขี้ดื้อเถอะเนาะสองคนนี่เนาะมองขับซาเล้งเลยนี่นะ ทีหลังจะเฮ็ดอีกเด้อ
ไปแล้วผมนะ โอ้ไฟติดแล้ว ไฟ
อ้าวสุดตัวเลยไทยบ้านนอกในเพลงใหม่ได้นี่นะ เป็นยังไงเป็นตาฟังบ่ ดนตรีพูนประมาณ10เต็มดนตรีนะ เสียงนักร้องจับอยู่ใส่
งานปู่สุดยอดมากจริงครับ โอ้โหอลังการงานสร้างไม่อยากจะเชื่อ
มาอีกแล้ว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 
อลังการงานสร้างมากจริงครับไม่อยากจะเชื่อโอ้โห เดี๋ยวก็โดนอีก
อ้าว ขี้ดื้อเด้อนี่สองคนนี่นะ หนังกระติกเอาไว้ใช้ได้ไหมนะหนังกระติกนะ เอามาดู โอ้ กลับมาเล่นปันเล็กน้อยแล้วบัดนี้เนาะ รถซาเล้งเพิ่นน่ะถอดกุญแจไปเลยเด้อผู้มาผูกผ้าก็ได้นั่นน่ะ ขี้ดื้อจะได้คนฟังนี่นะ
นี่ครับผมชาวบ้านนะครับผมมาผูกผ้านะครับ <coughs> มาประดับผ้านะครับผูกผ้าประดับนะครับผมโอ้ นะครับก็ ดีใจนะครับผมเนาะชาวบ้านมีให้แบบ ว่าร่วมงานร่วมการแล้วก็ ร่วมงานกับพวกเรานะครับผมเนาะนี่ครับชาวบ้านเป็นมาโดยพยาบาลนะครับบ้านสรศรีนะครับผม เป็นมาประดับผ้านะครับ โอ้นี่เด้เพิ่นเขาจะเอาใส่ไฟทอมนี่นี่ นี่ครับผมใส่ไฟ โอ้ไฟเปลี่ยนสีแล้ว ไฟ ไปไหนอะไปไหนอะ ตัวน้อยน่ะ เจ้า ไหน เพิ่นกำลังเล่นไฟเพิ่นกำลังเล่นไฟ กำลังเล่นไฟ <laughs> สิพากันเล่นยังอีกบัดนี้สองพี่น้องเนี่ย โอ้สวยนะ เพิ่นประดับไฟให้อย่างสวยงามนะครับผมเนาะ
เนี่ยเห็นจะสวยเลยครับมันติดไฟนี่เสร็จ
เออ
ผู้ใดมันไปให้อยู่หุ่นบ้านนี่
ลุงพันธุ์ นะครับผมก็ เราก็ดูบริเวณกว้างๆนะครับผมเนาะ ตอนนี้ก็กำลังประดับไฟ เพิ่นกำลังเฮ็ดไฟนะครับผมเนาะ ครับผม อันนี้จะได้เห็นแสงไฟสวยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ โอ้เด็กโบกรถนะครับ <laughs> ไง
จะมาช่วยเหรอครับ จะมาช่วยผูกผ้าหรือว่ามาทำอะไรครับ มานี่ไปไหนล่ะครับ
สู่คนรุ่นใหม่
มานี่
สดใสรุ่งเรือง
ตามใจเขาหน่อยไง
สู่คนรุ่นใหม่หวังสู่สดใสรุ่งเรือง ใช้ป้าแตนนั่น
ตอนนี้นะผู้ใหญ่บ้านตัวจริงบ้านสรศรี
ป้าแตนไปหา พ่อบ้านสารสีเด้อเพิ่นผูกผ้าอยู่นั่นน่ะ เพิ่นอยากปรึกษา
ประมาณ
ที่ผูกผ้าขามพญานาคบ่รู้ว่าจังใด เอาไปหาเพิ่นเด้อ ได้ยินบ่หูน่ะ เก็บฟ้า อันอยู่อยู่บ่ป้าแตนน่ะอยู่แถวร้านปู่อยู่บ่
สวยงามมากนะครับผม
อยู่ร้านกาแฟบ่ป้าแตนเลย ขึ้นมาตะเพิ่งเลยเด้อเฒ่าเอ้ย ลาเอ้ย นางเอ้ย คำเอ้ยโอ้ยโตแล้วก็ได้ พากันบอกไปทัวร์เนาะ เป็นเผลอ ไปใส่สามอนน่ะสามอนนั่น ไปงานซอยมือเดียวนั่นแป๊บเดียวกับเมื่ออะไรนั่นน่ะ มาสร้างภาพแล้วก็หนีเนี่ย ใช้ชาแนลใช้ชาแนลน่ะ ขอต่อน้ำบ่เห็นอยู่เขาก็ขับรถไถอยู่เขาก็เห็นอยู่ คนเบิ่งเนาะเด็กมามีคนเบิ่งเลย มันจำเป็นที่นั่นคน ที่ได้แน่
ทัพยกยึดผืนแผ่นดินเขาได้หมดแล้ว เมื่อเขาแถลงแห้ง มันก็จะยกทัพไปโจม